สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ได้ทรงพระนิพนธ์หนังสือ เจ้านายเล็กๆยุวกษัตริย์ ซึ่งได้ทรงบอกเล่าความในพระทัย ถึงเหตุผลที่ทรงจัดทำไว้ ในคำนำหนังสือความตอนหนึ่งว่า ไม่ได้เป็นหนังสือเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นหนังสือที่พี่เขียนให้น้อง ที่จะครบห้ารอบในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ เพื่อที่จะได้ระลึกด้วยกันถึงทุกสุขสมัยที่เป็นเด็กและเยาวชนด้วยกัน ภาพเหล่านี้ จึงไม่ใช่เพียงข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์เท่านั้น หากแต่ถ่ายทอดให้ได้รับรู้ถึงความรัก ความผูกพันลึกซึ้งในครอบครัวของพระองค์ จนถึงเรื่องราวของพระองค์กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในช่วงเวลาต่างๆนับแต่ทรงพระเยาว์ ยิ่งกว่านั้นด้วยพระอุปนิสัยโปรดการเป็นครู ทรงชื่นพระทัยและสนุกกับการที่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นลูกศิษย์คนสำคัญ รัชกาลที่เก้าเป็นผู้ที่สนใจอะไรมากๆแล้วตั้งแต่สมัยฉันเรียนพวกอเมริกากลางหรืออะไรอย่างนี้ ท่านยังเรียนไม่ถึงหรอก ท่านก็มานั่งด้วย ท่านก็ชอบมานั่งซ้อนหลัง มาดูอะไรต่ออะไร แล้วรู้เรื่องดีหมดเลยที่ฉันต้องท่องต้องศึกษา ท่านเก่งมากแล้วพอเราอธิบายท่านก็ฟัง เลยชอบเป็นลูกศิษย์กันแบบนี้ ท่านสนใจอะไรก็มาฟัง เราก็อธิบายแบบครู นับจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติแล้ว พระองค์ก็ได้ทรงปฏิบัติพระราชกิจมากมาย ที่ช่วยแบ่งเบาพระราชภาระ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวันที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ประกาศสถาปนาพระองค์ขึ้นเป็นสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้าต่างกรมฝ่ายใน มีความตอนหนึ่งในพระบรมราชโองการว่า สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ได้ทรงปฏิบัติพระราชกิจแทนพระองค์ในหลายวาระ และทรงรับเป็นพระธุระในการส่วนพระองค์สมเด็จพระบรมราชชนนี ให้ดำเนินลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อย ทั้งได้ปฏิบัติวัดถากสมเด็จพระบรมราชชนนีอย่างใกล้ชิด ในที่ทุกสถาน และรักษาพยาบาลเมื่อทรงพระประชวร โดยมิได้มีความเบื่อหน่ายย่อหย่อน ด้วยมีพระประสงค์จะแบ่งเบาพระราชภาระ ทำให้ทรงคลายพระราชกังวลและวางพระราชฤทัย ในการส่วนสมเด็จพระบรมราชชนนีเป็นอันมาก และในพระราชดำรัสเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้มีรับสั่งถึงสมเด็จพระเชษฐภคินีของพระองค์ว่า พี่สาวนี่เคยบอกว่า ถึงเวลาอายุแปดสิบไม่ไหว ท่านอายุแปดสิบสี่ก็เหนื่อย ท่านไม่ค่อยสบาย ก็เลยขอพูดถึงท่าน ขอให้ท่านสบาย และมีความสำเร็จในการรักษาตัว เดี๋ยวนี้คนที่เป็นผู้ใหญ่ข้าพเจ้าเหลือคนเดียว คือพี่สาว ความรัก ความผูกพัน เป็นความงดงามของชีวิตที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย และเป็นประดุจพลังที่ช่วยประสานธำรงความเป็นไทย ให้ดำรงไว้ตลอดไป ณ กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ พระธิดาพระองค์แรกในสมเด็จพระมหิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้ประสูติในวันอาทิตย์ที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานพระนามว่า กัลยาณิวัฒนา สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ได้ทรงเริ่มเรียนในระดับอนุบาลที่โรงเรียนพาร์คในเมืองบอสตัน รัฐแมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา ที่ซึ่งครั้งแรกไม่ทรงพูดภาษาอังกฤษเลย นอกจากคำทักทายสั้นๆ จนวันหนึ่งทรงตื่นเต้นที่ได้ทอดพระเนตรหิมะตกครั้งแรก เลยมีรับสั่งภาษาอังกฤษออกมาเป็นประโยคยาวๆได้อย่างไม่ติดขัด นับจากนั้นดูเหมือนว่าการเรียนภาษาและวิชาสายศิลป์ก็เป็นเรื่องที่โปรด และทรงพระปรีชายิ่งในด้านภาษาต่างๆ ตั้งแต่ภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส ละติน และเยอรมัน พระองค์ทรงเริ่มต้นศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนราชินี จากนั้นในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ได้ตามเสด็จครอบครัวไปประทับณเมืองโลซาน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ที่ซึ่งได้ทรงเพิ่มพูนทักษะทางด้านภาษา และได้แสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถด้านการศึกษา ทรงสอบผ่านชั้นสุดท้ายระดับมัธยมศึกษาได้ดีเยี่ยมเป็นที่หนึ่งของโรงเรียน และที่สามของประเทศ ต่อมาทรงสำเร็จการศึกษาปริญญาตรีสาขาวิชาเคมี จากมหาวิทยาลัยโลซาน เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ในระหว่างการเรียนวิทยาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยโลซาน ได้ทรงเข้าศึกษาด้านสังคมศาสตร์ และครุศาสตร์ไปพร้อมๆกัน แม้เมื่อทรงสำเร็จการศึกษาปริญญาตรีวิชาเคมีแล้ว ก็ทรงศึกษาวรรณคดีและปรัชญาต่อไปด้วย ด้วยพระทัยรักการเป็นครู ได้ทรงกลับมาทรงงานเป็นอาจารย์สอนวรรณคดีและภาษาฝรั่งเศส ในสถาบันอุดมศึกษาหลายแห่ง ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ต่อเนื่องยาวนานมาเป็นเวลากว่า สามสิบ ปี ยิ่งกว่านั้น ในขณะที่ทรงเป็นอาจารย์ของนักศึกษาในมหาวิทยาลัย ก็โปรดการเป็นครูของเด็กนักเรียนตัวน้อยๆ ในต่างจังหวัดไปพร้อมๆกัน ทุกครั้งที่โดยเสด็จสมเด็จพระบรมราชชนนี ไปเยี่ยมราษฎรตามต่างจังหวัด พระองค์ก็ทรงนำเกมสื่อการสอนรูปแบบต่างๆ ไปทรงทดสอบกับเด็กๆ เพื่อนำมาปรับปรุงให้เป็นสื่อการเรียนการสอนที่ได้ผลยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามเมื่อพระภารกิจในการโดยเสด็จสมเด็จพระบรมราชชนนี ในการเสด็จเยี่ยมราษฎรในชนบทเพิ่มมากขึ้น ก็ทรงต้องเลือกระหว่างสองสิ่งที่ทรงรักมาก ดังที่มีรับสั่งเล่าความตอนหนึ่งว่า บางแห่งที่ไปก็ไกลมาก และบางทีก็ต้องกลับมาเตรียมสอน ถ้าไม่ได้เตรียมไว้ก่อน หรือตอนสอบก็ต้องทำอะไร เลยทำสองแห่ง ทำไม่ไหว ต้องเลือกเอา เลยเลิกสอนมหาวิทยาลัย ภาพเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของประจักษ์พยานให้เห็นถึงพระทัยและความผูกพันของพระองค์ ที่ทรงมีต่อสมเด็จพระบรมราชชนนี อักษรย่อบนผ้าปักครอสติชผืนที่ทรงช่วยสมเด็จพระบรมราชชนนีปักสื่อให้เห็นรายละเอียดเล็กๆของการทรงงานร่วมและผูกพันกันตลอดเวลา ทรงทำหน้าที่ลูกสาวของแม่ได้อย่างสมบูรณ์งดงามในการดำเนินตามรอยพระราชปณิธานในการช่วยเหลือประชาชนด้านการศึกษา และสาธารณสุขจนถึงวันนี้ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงเปี่ยมด้วยพระจริยวัตรอันงดงามทรงเป็นประดุจดวงมณี ที่เรืองรองด้วยพระปัญญา และเลิศค่าในหัวใจไทย